โอเคนะครับมาอยู่เกมยิงปืนนะครับ เราก็จะมาดูนะครับว่าเราจะเอาประเทศไหนดีประเทศไทยมีแบบว่าโอ้ประเทศไทยก็ไม่มี อันนี้นาวเกมลองดิ เกมแล้วเสร็จแล้ว คลิกเดิน โอเค เออรู้แล้วไม่ต้องมาบอกคิว เฮ้ยอะไรวะฮานูไงฮานูครับ headshot เฮ้ยทำไมเราลดโคตรโหดครับอานู อา ดับเบิลศูนย์ E headshot ซะ headshot ห้าสโลครับกด E เฮ้ยคนว่าผมยิงให้ช็อตอย่างเดียวเลย อืมโอ้ โอ้ โอ้โห หน้าตามันนะ เฮ้ย อ่ะ R P G ตำรวจมาแล้ว Come on S S S เร็วรีบส่งเร็ว รีบมาส่งสิ เอ้า อันนี้อะไรวะเนี่ย ส่งละโอเค ยิงให้ช็อตมาครับ ให้ช็อตซะนี่เงินเข้ามา หาตัวด้วยนะ ไอ้ห่ามันถือมีดมาทำไม ไม่ได้ถือมีดมันเอาไว้ โอเคจุดนั้นไหม อืม ไอ้ช็อต เอ้ย ลุง ไฟบินเดอะโฮ พยาบาล นี่ถือมีดมาโอ้ย ยากจริงวะเฮ้ย โอ้ มันไม่เห็นไปแล้วมันเลือดสีเขียว ตัวอะไรวะ Headshot คือเราเจอ headshot ใครยิงหลังวะ ไม่รู้นะเนี่ย เนี่ยอันนี้อะไรโอ้ โย่แหลกแหลก เอ้ยเอ้ยยิงตัวเอ้ย เอ้ย ภารกิจหมดยังเนี่ยโอ้ ไอยิงคนเลยไฟมีแต่โห ความไประเบิดเลยแม่งโคตรอะ ไป เย้ภารกิจเสร็จสิ้นนะครับหน้าตายังรอ คลิกรอ เอ็กรอครับ อืม เอ็ม เค โอ้โหซื้อปืน อะไรวะเนี่ย สอนนะครับผมผมไม่เคยเล่นเลยนะครับอ๋อ อันนี้อะไรวะเนี่ย ด่านเนาะ ด่านผ่านแล้ว ยังไม่ผ่านไอตัวนี้ตัวแล้วโอ้ไม่เน้นละต้องซื้อ ต้องซื้อ เฮ้ยอะไร เรียกกูอะไรวะไอ้ เงินมีอยู่พันเฮ้ยเรื่อย เฮ้ย อุ้ยอาโน ปืนนี่พันเดียวอะ เอาไหม ความแรงเหรอ อันนี้แม่ง โอเค อันนี้แหละวะ ภารกิจเหรอฉายา เล่นด่านอะไรด่านนี้ ยังไม่ได้นะเลย กองพลลบ ดูความแรงมัน ลิงได้ด้วย โอ้ มา เฮ้ย ยิงดักแม่งเอ้ย เฮ้ยไอ้ห้าร้อยล้างยานะ อาชำนี้พวกร้อย กับมัน เนี่ยภารกิจละ สโลจัดแรงแหลกเลย ใครใคร ถ่ายป้องกันครับ ตูม ตายคนเดียวเองอะ ให้มาเพิ่มขึ้นครับ ยิงรถพัง เกือบนะมึง เดี๋ยวโดน เฮชทำไมวะเนี่ยเออต้องไปทางภารกิจนี่หว่าลืมไป อืม เฮช ไม่ชอบไปใครตามหลัง ออกไป ภารกิจเสร็จสิ้นครับยังรอ ให้เงินเท่าไหร่วะ ปูมเฮชอตนะครับ โอเค แล้วก็ เดี๋ยวมาเล่นใหม่ อี พี หน้านะเล่นเล่นหลังครั้งหน้านะขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบาย